สองพระนิพนธ์เจอศรีราชา
หลังไงเอ้ยโอ้พี่ ยื่นออกไปดิ
นะครับใครอยากทำบุญนะครับ
เอสเรายื่นออกไปมันจะยื่นทำไมเรายื่นออกไปดิ
มีทอดพระป่าสามัคคีนะฮะ
ส่งไปดิ
วัดนรสิงห์ครับอำเภอ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะฮะ ทอดกฐินครับ การทำบุญได้นะครับ ส่วนโครงการดีๆนะครับเดินทางวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับที่โคราชนะครับ นะฮะ บริจาคนะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับทุกอย่างนะครับรองเท้าสตาร์ทเก่าๆมาใส่กล่องไว้ได้นะครับรองเท้าฟุตซอลรองเท้าสตาร์ทนะครับ หรือเป็นถุงเท้า คู่ใหม่ๆนะครับซื้อมาคนละคู่สองคู่นะครับ นะเอาไปบริจาคให้กับน้องๆที่อยู่ ในโรงเรียน นะครับนะฮะทางผมแล้วก็ทีมงานนะครับจะเดินทางกันวันที่หกวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ นะฮะไม่ต้องอายนะครับเสื้อผ้าอะไรที่ไม่ใส่แล้วนะครับนะฮะลูกฟุตบอลที่คิดว่าเก่าแล้วนะครับก็มาบริจาคได้นะครับลูกฟุตบอล อุปกรณ์กีฬาครับหลายๆอย่างครับเรารับนะฮะ อย่าในกล่องนะครับมาใส่ไว้ได้นะครับรองเท้า นะ วันนี้นะครับรอบลึกๆไปนะแข่งเสร็จเราจับฉลากทุกทีมนะครับ นะใครเจอกับใครรอบแปดทีมอยู่ที่ไหน กรุณามาดูด้วยนะครับกรุณามาดูด้วย
อย่าหยุดดิที่ลูกอย่าหยุดดิ
มาตรงเวลาด้วยนะครับมาตรงเวลาด้วย นี่ครับโพลีสเวนะครับส่งถึงที่ครับสามขวดแถมขายคนที่เลยครับ นะฮะสามขวดแถมกระเป๋าหนึ่งใบครับอ่า สามขวดกินจะได้เป็นเบาหวาน เอาไม่ใช่นะฮะเราเล่นนะครับคือเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับเกลือแร่นะฮะ
ไป หลังเปิดแล้วเห็นไหม
อร่อย กินจะอร่อยมากกินอร่อยจนร้องร้องขอชีวิตกันเลยนะครับ อ่า นะฮะ ตอนนี้นะครับ ร้านอาหารยังไม่หนีไปไหนนะครับนี่ฮะน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสเจ๊พิน นะครับน้ำแข็งใสเจ๊พินครับเย็นทุกก้อนครับ นะฮะลูกชิ้นแกอร่อยอร่อยครับ แม่ค้าก็สวยสวยครับ เป็นไฟก็มีครับ เสื้อ เสื้อยังขายอยู่นะครับเสื้อเจ๊หนึ่งครับเสื้อเจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่งสมุทรปราการครับอ่า เจ๊หนึ่งลองเอาเสื้อรับลูกมาโชว์ทั้งตัวได้ไหม อ่า ครับจะซื้ออะไรก็ไปต่อเขาเยอะนะครับผมแสดงนะครับจะไปต่อเขาเยอะเดี๋ยวเขาขาดทุน นะฮะ ถุงเท้าก็มีครับโอ้โหรถล้างสต็อกวันนี้มาดูได้ครับ นะถุงเท้านะครับสนับแข้งก็มีฮะ ถุงเท้ากันลื่นนะครับใส่แล้วไม่ลื่น นะฮะ เจอจาระบีก็ไม่ลื่นนะครับรองเท้าถุงเท้าแกครับ นะฮะ ผ้าป่าก็มีนะครับผ้าป่า
ปล่อยบอล ลงมาลง ปล่อยบอล
คู่ต่อไปครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับใกล้จะหมดแล้วครับวันนี้ใกล้จะหมดแล้วพรุ่งนี้จะได้มาแข่งกันต่อแล้วครับในรอบน็อกเอาท์นะครับ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันทิ้งอ่ะ ใจเย็นๆเนี่ย มันแรงอย่างเดียวมันไม่เข้าเป้า เห็นไหม ปล่อยบอลลูกปล่อยบอลจับก็ปล่อยเออจับ
ตอนนี้นะฮะสนามที่สองครับพรชัยก็ เจอกับ ออสตานะครับสนามหนึ่งไอยรานะครับแต่อนุสรณ์อยู่นะครับ นะฮะ ระบบของเราก็ รอบแปดทีมน็อกเอาท์นะครับน็อกเอาท์จับฉลากน็อกเอาท์นะครับแพ้ตกรอบนะครับที่เหลือสี่ทีมได้รางวัลแน่นอนนะหนึ่งสองสามสี่นะครับมีรางวัล ทุกทีมนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับทุกดิวิชั่นด้วยนะครับเงินรางวัลนะครับ สี่หมื่นหกพันบาทไม่ลดแม้แต่บาทเดียวครับหลังประตูนะครับหลังประตูห้ามตะโกนนะครับหลังประตูกรรมการดูให้ด้วยนะครับหลังประตูห้ามไปตะโกนนะครับใส่เด็กนะครับ นะเดี๋ยวน้องตกใจนะครับขอร้องด้วยขอร้องด้วยนะครับตามตามกฎด้วยนะครับ นะฮะ หลังประตูนะครับขอด้วยขอด้วยนะครับ กรรมการนะครับช่วยดูเด็กด้วยนะครับห้ามไปตะโกนใส่เด็กนะครับนะฮะ
เอาเต็มที่เด็กๆ เต็มที่เต็มที่ ไล่บีบไล่บีบตัว
เชียร์ได้นะครับเชียร์ได้ห่างๆนะครับ
นี่กลับลงมา
ไม่ต้องไปตะโกนเยอะนะครับ
กลับเร็วกลับเร็ว ประกบดูตัวดูตัว เอาเอาอยู่เอาอยู่ เอาเร็วเร็ว
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับเราเดินทางมาใกล้จะหมดแล้วจะได้รู้นะครับว่าใครจะอยู่ดิวิชั่นไหนนะครับใครจะเจอใครนะครับพรุ่งนี้ตามเวลาด้วยนะตามเวลาด้วยทีมที่จับฉลากไปแล้วนะครับ ตามเวลาด้วยนะครับตรงเวลานะฮะ เลทไม่เลทนะครับไม่เลทนะครับเพราะตอนเย็นจะมีการรับถ้วยรับเหรียญรับรางวัล นะครับยิ่งวันที่สองนี่ผมขอเลยนะครับ
มิก
นะฮะขอให้ตรงเวลาเพราะว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านแข่งกี่โมงนะครับ นะฮะ เบรกกันเร็วๆนิดหนึ่งนะครับผม
เอา
นะฮะ ขอบคุณมากวันนี้เรียบร้อยมากวันนี้เรียบร้อยมากนะครับวันนี้เรียบร้อยมาก
ข้างหน้า
ของเราก็เป็นอย่างนี้นะเรียบร้อยทุกอาทิตย์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ
ขึ้นไปข้างหน้าเลยขึ้นไปข้างหน้าเลย
เพราะว่าของเราชัดเจนนะครับ ผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองสงสัยตรงไหนนะครับ นะฮะไม่เข้าใจตรงไหนฝากโค้ชมาเลยนะครับผู้ปกครองไม่ต้องมานะครับ ผมไม่รับประท้วงผู้ปกครองนะครับ นะฮะเพราะว่าผู้ปกครองทีนึงมีเป็นร้อยนะครับประท้วงทุกคนวันนึงก็ไม่หมดนะครับ
เร็ว
นะฮะ ฝากผู้ปกครองมาเลยครับให้ฝากโค้ชมาเลย ให้โค้ชมาเป็นตัวคุยกับผมนะครับมาคุยกับทีมงานเราได้นะครับ ผู้ปกครองครับนะฮะ
เตะเลยเตะเลย
ส่วนในสนามนะครับผมก็จะย้ำตลอดนะครับในสนามนะครับ
ไปหน้าโกเลยไปหน้าโกเลย
เราให้ทีมงานทีมละสามคนนะครับทีมละสามคนห้ามเกินนะห้ามเกินนะครับ คุณจะให้คัดใครลงไปก็ได้ครับผู้ช่วยหรืออะไรก็สามคนเท่านั้น นะครับ นะฮะ รุ่นแปดก็จบไปแล้วนะครับอ่ารุ่นแปดนี่โอ้โหนะฮะ รอบชิงมันมากครับศรีราชาครับ เจอกับพอ ยิงจุดโทษพอชนะไปครับแชมป์แต่ดิวิชั่นนะครับดิวิชั่นสองก็เป็นพีเอสบีครับดิวิชั่นสามก็เป็นสโมสรครับเป็นแชมป์นะครับ
เรียกเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
นะฮะ สามดิวิชั่นได้สามแชมป์เลยครับ
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนดิเรียกดิเรียกเพื่อนมิก
นะฮะ มีรางวัลนะครับหนึ่งสองสามสี่มีรางวัลทุกทีมนะครับ มีค่าน้ำมันกลับบ้านทุกทีมมีเหรียญรางวัลให้นะครับถ้วยได้เฉพาะแชมป์เท่านั้นนะครับถ้วยนะฮะได้เฉพาะแชมป์ของแต่ละดิวิชั่นนะครับ
เรียกดิเรียกเพื่อนดิ
สนามที่สองนะครับสนามที่สอง ตอนนี้พรชัยก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะ จบแล้วนะฮะ ตอนนี้พรชัยนะครับแมตช์แรกก็ชนะไปสองศูนย์นะครับอ่า แมตช์นี้ถ้าชนะอีกก็จะเป็นดีหนึ่งนะครับโอ้โหมันแน่ครับดิวิชั่นหนึ่งตอนนี้ไปรออยู่แล้วก็มีประเทืองทิพย์นะครับประเทืองทิพย์ เค ที Academy นะครับเจอกับบางกะปินะครับแล้วก็บอยท่าประจันไปรออยู่แล้วครับ นะฮะ